สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้ทุกคนมาต้อนรับกันเยอะมากมายเลยขอเสียงคนรักดูมันดีหน่อย โอ้โหตื่นเต้นมากครับวันนี้ดีใจสุดเลยครับที่มาต้อนรับท่านครับกับงาน DMD Charity 2024 Give Your Heart วันนี้ครับอยู่กับผมเองป๊อปปี้รัชวงศ์โรแมนติกครับหรือป๊อปปี้ดูมันดีครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้แล้วก็ต้องอย่างที่พวกเราทราบวันนี้นะครับ ตั้งแต่เช้าเลยที่ทุกคนมาร่วมงาน charity กันได้มาเอ๊ะนี่จากฝั่งไหนนี่อ๋อใช่เหมือนกันนะฝั่งนี้ใช่เหมือนกันเนาะวันนี้นะต้องบอกว่า Samyan Mitrtown ของเราครับเต็มไปด้วยเป็นแฟนที่น่ารักของดูมันดีครับและผมเชื่อว่ากิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้ ขอถามเล็กน้อยขอถามเล็กน้อยเพราะว่ามีการซับ มีคนเป็นลมนะครับขออนุญาตมีคนเป็นลมนะเดี๋ยวให้ทีมพี่การของเรานะครับเข้าดูแลนะบริเวณตรงกลางจุดนั้นนะเอาแบบนี้พอดีผมมีคำถามอยากจะ sound check สักเล็กน้อยนะครับว่า ด้านหน้าทุกคนอยากนั่งลงไหม เนาะ เอาแบบนี้ตอนนี้เสียงแตกตอนนี้เสียงแตกงั้นผมขออนุญาตโหวตตามเสียง ผมขออนุญาตโหวตนะโหวตนะมายกมือดีกว่ายกมือดีกว่าแล้วเดี๋ยวดูปริมาณดีกว่าเนาะ อยากให้ด้านหน้านั่งลงยกมือครับ ถ้าย่อลงไปจะมองไม่เห็นถูกไหม แต่ด้านหลังจะไม่เห็นเลยนะฮะถ้าไม่ย่อลง หรอ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะอนุญาตนะ ยังไงนะครับเอางี้ผมแต่เดินถามเลยผมอยากรู้ด้วยยังไงนะ อ๋อโอเคถ้าแบบนี้ได้ไหมครับขอความร่วมมือดีกว่าผมเข้าใจนะด้านหน้าก็อยากจะยืนเพราะจะได้มองเห็นใช่ไหมงั้นเอาแบบนี้ครับด้านหน้าถอยสักเล็กน้อย ถอยออกเล็กน้อยด้านหน้าถอยออกเล็กน้อยนะ แล้วเดี๋ยวมีพื้นที่ค่อยนั่งลง ด้านหลังขออนุญาตนะถ้าอยากให้ด้านหน้านั่งอันนี้ผมต้องขอความร่วมมือทุกท่านจริงนะเพื่อทุกท่านจะได้เห็นบรรยากาศที่เต็มที่ไปด้วยกันผมขอความร่วมมือเลยแล้วกันนะด้านหลังครับขยับออกเล็กน้อย ขยับออกเล็กน้อยเพื่อให้ด้านหน้าได้มีพื้นที่ในการที่จะนั่งยองกันได้ เข้าใจนะแต่ว่าตอนนี้คือผมต้องขออนุญาตนะด้านหน้ากลายเป็นบังด้านหลังหมดเลยซึ่งเราเข้าใจเราอยากให้ท่านได้เห็นภาพบรรยากาศดีๆร่วมกันดังนั้นน่ะด้านหน้าถ้าย่อได้สามารถย่อให้เรานิดนึงได้ไหมครับเพื่อที่จะด้านหลังจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น เนาะ ด้านหลังนะครับก็ขออนุญาตขยับออกเล็กน้อยขยับออกเล็กน้อยนะ ขยับออกเล็กน้อยนะครับด้านหลังขยับเล็กน้อยนะเพื่อให้ด้านหน้าได้มีพื้นที่ไม่แน่นจนเกินไป ได้ไหมครับ ด้านหน้าผมขอความร่วมมือจริงนะอันนี้ผมพูดตามตรงเลยนะผมลำบากใจมากเลยนะผมไม่รู้ทำยังไงแต่ว่าอันนี้คือขอความร่วมมือจากทุกท่านจริงๆเพื่อให้ทุกท่านเนาะจะได้มีมุมแล้วก็องศาในการถ่ายภาพได้เต็มที่ โอเคครับเอาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราได้รับ จากทางทีม stage นะครับ บอกว่าตามนั้นเลยตามนั้นเลยนะครับ ดังนั้นตอนนี้ทุกท่านนะฮะอยู่ในพื้นที่ เอาอย่างนี้แล้วกัน ผม ขอบอกว่าวันนี้คือวัน charity ของเราเนาะคือวันที่เราทุกคนอยากจะมา แล้วก็ได้เจอกับศิลปินที่คุณชื่นชอบ พร้อมกับการได้ทำบุญร่วมกัน เพราะอย่างที่เราทราบกันดีครับว่ากิจกรรมของเราทั้งหมดในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตั้งแต่ปาเป้าเอ่ยสอยดาวเอ่ยกิจกรรม charity ต่างๆ ผลิตภัณฑ์ merchandise ของดูมันดิทุกชิ้นนะครับ ต้องบอกว่าเราครับจะนำ เงินกำไรทั้งหมดนะครับหักต้นทุนนะฮะแล้วนำไปมอบให้กับโครงการดีๆครับ กับโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย และโครงการหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรม สภากาชาดไทย ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนเนี่ย ทุกคนที่มาได้บุญทุกคนเลย ดังนั้นผมขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ว่าตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมหรือเปล่า ขอเสียงของแฟนๆดูมันดิหน่อย เอาล่ะ ถึงตรง